ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเด้อครับผมพบกับข้อยบูมน้อยร้อยเอ็ดคือเก่าคือเดิมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับพี่น้องครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากพี่น้องครับผม วันนี้ก็ส่งหมูแดดเดียว โอ้ยพี่น้อง บ้านข่อยอยู่ติดถนนดำพี่น้อง <laughs> โอ้ยข่อยอยากไล่เสียงรถพี่น้อง บ้านบูมน้อยอยู่ติดถนนดำ ก็อาจจะได้ยินเสียงเครื่องบิน take off บ่อยๆ <laughs> นั่นนะพี่น้อง <laughs> วันนี้ก็ส่งหมูแดดเดียวเหมือนเดิมนะครับผมใครสนใจหมูแดดเดียวสั่งได้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกๆออเดอร์เลยนะครับผมอันนี้วันนี้ส่งอีกรอบหนึ่งพรุ่งนี้ก็จะส่งอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องครับผมหมูแดดเดียวบูมน้อยเป็นสูตรสมุนไพรนะครับไม่ใส่ผงนัวครับพี่น้องครับผม หมูแดดเดียวเราจะมี2รสชาตินะครับ อันนี้ก็คือ รส ดั้งเดิมนะครับสติกเกอร์สีแดงพี่น้องแพ็คละ100 บาทเราไม่ใส่ ผงนัวพี่น้องครับผมไม่ต้องกลัวขนหล่นเพราะว่าไม่ได้ใส่น้องชูนะครับผม100 บาทพี่น้องครับผมได้200 กรัมนะครับอันนี้จะเป็นรสงาหวานครับ จะมีใบเตยแล้วก็มันเป็นสูตรสมุนไพรนะครับเราหมักด้วยสมุนไพรหลายชนิดนะครับพี่น้อง เก็บแช่เย็นไว้กินได้ หลายอาทิตย์นะครับประมาณ3อาทิตย์นะครับพี่น้องครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าตู้เย็นแบบเย็นจัดๆก็สามารถเก็บโอ้กินได้เป็นเดือน นะครับหมูแดดเดียวบูมน้อยนะครับผม สั่งได้นะครับแพ็คละ100 บาทนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณลูกค้าทุกๆออเดอร์นะครับพี่น้องชีวิตไม่สิ้น ดิ้นกันต่อไปครับพี่น้องครับผมใครสนใจหมูแดดเดียวบูมน้อยก็ แอดไลน์ได้เลยนะครับผมที่ บูมพิมพ์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับผมช่วงนี้โควิดมันไป ไหนไม่ได้พี่น้องครับผม ตามจริงบูมจะมีธุรกิจ มีขายยำ มีขายหมึกสดย่างด้วยนะครับจ้าง บางวันก็จ้างเด็กน้อยขายบางวันก็ไปขายเองนะครับแต่ว่ายำบูมน้อยขายเองนะครับส่วนปลาหมึกย่างก็จ้างคนขายนะครับบางครั้ง แล้วก็จะมีธุรกิจแฟรนไชส์หมูกระทะนะครับบูมน้อยมีแฟรนไชส์หมูกระทะเราสอนสูตรหมูกระทะด้วยแต่ว่าตอนนี้โควิดมันไปไม่ได้เราก็ต้องขายของออนไลน์นะพี่น้องเนาะ นะครับผมบูมน้อยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่สู้ชีวิตนะครับพี่น้องครับผมเราท้อได้แต่เราอย่าถอยนะครับพี่น้องครับส่วนข่าวสารต่างๆเราก็ปล่อยไปให้เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็ เป็นไปตามตัวบุคคลเนาะพี่น้องเนาะนะครับบูมน้อยก็จะ ค้าขายต่อไป ยังไงก็สนใจก็ติดต่อได้เด้อพี่น้องนะครับหมูแดดเดียวบูมน้อยร้อยเอ็ดนะครับแพ็คละ100 บาทเป็นสูตรเมืองอุบลนะครับผม ยังบ่ทอดได้นี่ ยังไม่ทอดนะครับผม FC สามารถเอาไป เวฟร้อนๆนะครับได้หรือว่าทอดไฟอ่อนๆนะครับผมนะครับรับรองอร่อยแน่นอนครับพี่น้องกินกับข้าวสวยกินกับข้าวเหนียวก็อร่อยกินกับส้มตำกินกับแจ่วบองนี่ก็อร่อยนะครับพี่น้องครับบูมน้อยก็ต้องขอบพระคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับบูมน้อยอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะ ว่ามี FC นะครับที่คอยสนับสนุนคอย จุนเจือคอย ค้ำชูนะครับตลอดเวลาเนาะพี่น้องเนาะต้องขอบพระคุณทุกๆออเดอร์ด้วยนะครับ โอ้ยก็อยากไล่รถ10 ล้อพี่น้อง บ้านติดถนนใหญ่พี่น้องรถ10 ล้อก็หลายหลาย คนน่ะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับพี่น้องนะครับผมเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ